ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมซื้อเสื้อกับกางเกงของผมด้วย ตอนนี้มีวางขายเพิ่มเติมออกมา สอง ชิ้นแล้ว ราคาเพียงแค่ ห้า Robux ถึง สิบห้า Robux เองนะครับ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อกดได้ที่ link ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆด้วยล่ะ ก็สวัสดีทุกคนก็ด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ใน map My Hello Kitty นะครับ วันนี้ได้มีของฟรีมาใหม่นะ เกี่ยวกับ EVENT My Hello Kitty นะครับ มาในธีมของ Halloween นะครับ เพราะมันมีรูปกระดูกนั่นเอง ซึ่งของชิ้นนี้มีชื่อว่า KuromiBackpack นั่นเองนะครับ ก็วิธีการรับเนี่ยค่อนข้างที่จะโหดหน่อยนะครับ เพราะว่าทุกคนเนี่ยต้องทำการฟาร์มเลเวลให้ถึง สี่สิบ นั่นเองนะครับ ซึ่งไอเทมอันเก่าเนี่ยเราได้สอนรับไปแล้วนะครับ ก็คือมันเลเวล ยี่สิบ กว่านั่นเองนะครับ ยี่สิบเจ็ด หรือเท่าไหร่นี่แหละนะครับ ซึ่งผมจะมาสอนวิธีการเล่นก่อนนะครับ คือเมื่อทุกคนเข้ามาใน map นี้แล้วเนี่ย สิ่งที่เราต้องทำก็คือการที่ทุกคนนั้นไปทำการเสิร์ฟออเดอร์ให้ลูกค้านะครับ เอาง่ายๆ ให้คิดสภาพเหมือน My Restaurant Tycoon นะครับ ก็เนาะ เมื่อเราทำการได้ตัว เอ็น พี ซี ที่มาช่วยเราทำการทำอาหาร แล้วก็เสิร์ฟลูกค้าแล้วเนี่ย ทุกคนสามารถ เอ เอฟ เค นะครับ ให้เวลนั้นฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ ฟาร์มนานหรืออะไรเนี่ยก็แล้วแต่ตัวละครที่เรามีนะครับ ยิ่งเยอะก็จะฟาร์มเร็วขึ้นเนาะ ก็วิธีการรับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ tutorial ผมก็ได้อธิบายไปแล้ว ถ้าใครยังไม่รู้หรือว่าผมอธิบายแล้วไม่ทราบสามารถไปดูคลิปเก่าได้นะครับ ไม่รู้แหละว่าคลิปไหนผมเคยอธิบายไปแล้วนะ ก็สามารถไปรีดูได้เนาะ วิธีการรับตัว KuromiBackpack ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย อย่าลืมซื้อเสื้อเข้ากลุ่ม Discord กดติดตามแฟนเพจแล้วก็กดซื้อกางเกงด้วยสำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณครับ ก็อย่าเอ่อก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับ อย่าเพิ่งปิดคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าไอปลาที่อยู่บนหัวเนี่ยมันมีบั๊กด้วยเนาะ แล้วผมค่อยทำการสอนนะครับ แต่ว่า ผมว่าผมก็อยากจะสอนอยู่แหละนะครับ แต่กลัวว่ามันจะโกงเกินไปนะฮะ เผื่อทุกคนอาจจะแบบทำแล้วแบบอาจเซิร์ฟเวอร์มันแก้แล้วอาจจะทำไม่ได้นะครับ ก็เลยจะบอกว่าของฟรีชิ้นนี้มันเป็นของฟรีนะครับ อยู่ใน map Spotify เพราะฉะนั้นโปรดรอกันด้วยล่ะนะฮะ ถ้าเกิดของฟรีมาเดี๋ยวผมรีบทำคลิปแล้วล่ะ โอเค ลาไปจริงๆละ บาย